ยาวหมดเลย
เดี๋ยวนี้มาดูแม่กำแพงครับผมนี่ อ่า นี่แม่กำแพงนะครับ ผมก็ลืมลืมลืมเมื่อกี้เกือบเลยไปแล้วนะครับผมแต่ผมเห็นแม่กำแพงบอกว่าแม่กำแพง
ฝั่งนู้นก็ระวังดอยนะพ่อ
นี่ตัว
ดอยถึงนะ
ถึงเหรอ
ถึงถึงหลักนั่นเลยนะ แล้วพ่อเห็นรอยน้ำไหมนั่นน่ะถึงเลยนะเห็นรอยเท้าอ่ะนะ
อ๋อ อ่าไป
เดี๋ยวนี้ผูกยาวครับ
เพราะว่าเอาไม่ได้ผูกสั้นนะแต่แต่ละเชือกนี่ความห่างห่างกันมาก
ประมาณหกเจ็ดเมตร
แล้วทำยังไงเวลานั้นทำไงเอาเอาได้
เอาได้
จับได้
จับได้ปกติ
จับได้ปกติ
แต่เข้าเอาควานเข้าเอาแกก็นอนลงขึ้นขี่ให้ถอยมาแล้วก็ขึ้นขี่
อ๋อ
โป้งโป้ง ไปเอิ่นนะครับแพงมาไหม
นี่ พี่ดอยพี่ดอยนะครับ นี่พี่ดอยนะครับ
พี่จันนี่อยู่นู่นตกมันอยู่
พี่ดอยนะครับ ตัวนี้ก็ แม่กำแพงนะครับ ถ้ายังไม่ถึงนั่นนะผมว่า นะครับ
ประมาณตั้งแต่วันที่ทับก็ประมาณปีนึง
วันที่เขาทับใช่ไหม
ครบครบปี เอ่อเอามาอยู่นี่เดี๋ยว เดือนเนี้ยเดือนเนี้ยครบครบปีพอดี
อาจจะไม่ยาก
แกอุ้ยอ้ายมาก เนี่ยพอสักดูด้านข้างเขา เห็นไหมพอดูด้านข้างเราดูด้านข้าง อุ้ยอ้ายจัด
แต่นุ่มให้นะ
ฮะนมนมแข็งปักเลย
นุ่มให้ นุ่มให้ ไม่ใช่นมมันแบะออกนะ
ใช่
บางบางเชือกนี่แข็งแข็งจนว่านั้นก็ไม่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  ไม่มา
ไม่มาหามีงอน พอบอกว่านมได้มีงอนไปเลย
แล้ววันนั้นนะพ่อศักดิ์ อยู่ตรงเหมือนช่องมดลูกอะหย่อนห้อยลงมาเลย ห้อยแบบห้อยอะ ออกมาเลยอะ นึกออกไหม
น้ำน้ำน้ำขาวอยู่
เออห้อยลงมาอย่างนี้เลยนะพ่อห้อยลงมาขนาดนี้เลยนะ ถุงอะเหมือนเวลาช้างจะคลอดอะพ่อศักดิ์ โป่งจำได้ไหมวันนั้นที่แกห้อยลงมานะแก
ไม่กำแพง
ตกลงมานะ ผมเห็นมันเอ้านี่ไม่คำแพงเอาเอามดลูกออกมาเลยเนี่ย
ถ้าตัวนั้น
ตัวใหญ่มากพ่อศักดิ์ดูดิตัวเบ้อ
ถ้าถ้าตัวถ้าถ้าแบบแบบนั้นโอเคนะผมว่าถ้ามันเป็นแบบใสๆแล้ว
แล้วแล้วตรงเนี้ยพ่อสมัยก่อนท้องนะ ไม่ได้ห้อยนะพ่อ คือยังไม่มีน้ำหนักนะโป่งเนาะ ก็คือท้องยกขึ้นอ่ะพ่อนึกออกไหมก็คือท้องยังไม่หย่อนอ่ะแต่นี่ก็คือแบบท้องตก
อีกหน่อยเดี๋ยวสะดือมันจะลงน้ำสะดือมันจะลง
แต่ผมก็อืมโอกาสมากเลยนะ
แล้วแม่นะ
ผมว่าแต่คนพูดยังไงก็เรื่องเรื่องของคนเรื่องไงมองมุมมองมุมมุมมองนะครับผม แต่คือว่า ช้างยังไม่ถึง
ย่างซ่าแม่นบ่โป่งนี่ก็ย่างซ่า
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนเลยครับผม
ลุกนั่งก็ยากแม่นบ่
นะครับ นี่ครับผมยังไม่ถึงสิบเจ็ดสิบแปดเดือน ก็ ทองดูประมาณนี้คือว่ายัง
แม่แม่ลองดูดิ
ผมว่าโอเคนะผมในใจผมนะผมเห็นทองข้างๆโอเคนะ นะครับที่ผมเคยเคยเคยดูดูมานะครับแต่ คนที่เขาพูดมาแบบนู้นนี่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมที่มุมมองบางคนไม่เหมือนกันนะครับ คือว่าเราก็ คือว่าต้องทำแบบว่าเรารู้ นะครับ ต่างคนต่างรู้นะครับผมแต่ คนไหนจะแม่นกว่าแค่นั้นแหละครับนี่ครับผม นี่ไพรดอยนะครับไพรดอยนะครับผมวันนี้ผมมาเยี่ยมเยี่ยมนะครับ มีคนมาพาผมมานะครับไม่ไม่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับมามาเยี่ยมนะครับผม มาเยี่ยมวันนี้นะครับผม นะครับในกำแพง นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมไปดูอีกหลายๆเชือกก่อนนะครับผม
ตกมันอยู่นั่นไหนเห็นไหมที่แก้มอ่ะพ่อแต่วันนี้ไหลน้อยเพราะว่าอากาศยังไม่ร้อนนะแต่บ่ายๆไหล
ครับ นั่นออกน้ำออกอยู่
ออกออกนั่นน่ะที่แก้มเพิ่งเพิ่งเพิ่งหยุดบวมเต่งเลยนั่นน่ะ
นี่ก็ตกมันนะครับผม มีแต่เชือกตกมันนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ หรือว่าอากาศอากาศอย่างนี้ก็คือว่ามันต้องตกนะ
ไม่แต่พ่อแปลกแปลกตรงไหนรู้ไหม ทุกเชือกตกพร้อมกันหมดพ่อเอกชัย กันกล้วยพ่อพายดอยจอนนี่หมดเลยขนาดน้องสงกรานต์เนี่ยยังยังมันหญ้าไหลซึมเลยวันก่อนน่ะตัวน้อยๆนะ
อืม
ครับ ไอ้แบบน้อยๆอย่างนั้นอ่ะไม่มันคือว่าเขาตกมันอ่ะคือว่าเขาไม่ได้ตกมันแบบว่า
เออมันหญ้าเฉย
ตกมันแบบแบบอายุมากกับตกมันไออาหารเฉยๆ
ๆใช่
นะครับบอนอาหารเยอะคือว่าเขาตกแค่อาทิตย์หนึ่งหรือว่าโดยประมาณนี้ยังมากเลยนะ นะอาทิตย์กว่าๆเนี่ยสูงสุด
ก็อาจจะดูไม่เรียบร้อยเพราะว่ากำลังก่อสร้างไง ทำ
ไม่เรียบร้อยก็เป็นไม่ไรแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตายที่ว่าไม่เรียบร้อยคือว่า
เขากำลัง
อ่าใช่
ไอ้ ที่ว่า
ปรับปรุงพื้นที่
คนเรามันอยู่สิทธิของส่วนบุคคลนะเนาะ
เป็นไงเป็นไงพ่อดูโรงช้างเป็นไงแต่ละคอก
อืม
เดี๋ยวมาดูข้างนอกกัน
ไปดูข้างนอกไปดูก่อ
มา เออ
นะครับผม
ก่อสร้าง
หลบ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 หน่อย
อันนี้
สวัสดีครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันมา
เดี๋ยวพี่ก็เลย